เปิดวิดีโอ ภาพ slow motion ของรถถัง เอ็ม หกสิบ กำลังเคลื่อนที่กลางฝุ่นละอองบนสนามซ้อมในประเทศไทย แสงอาทิตย์ยามเช้าส่องสว่าง ผู้บรรยาย เสียงจริงจัง ช้าช้าท่ามกลางความร้อนของผืนดินไทยภายใต้เกราะเหล็กและกลิ่นน้ำมัน รถถังรุ่นเก่าที่ยังไม่ยอมปลดระวาง ยังคงเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างมั่นคง นี่คือเรื่องราวของ เอ็ม หกสิบ เอ หนึ่ง และ เอ็ม หกสิบ เอ สาม รถถังหลักของสหรัฐอเมริกาที่ยังคงประจำการในปี สองพันยี่สิบหก ในนามของกองทัพบกไทย ตัดภาพ ภาพประวัติศาสตร์ของ เอ็ม หกสิบ ในสงครามเวียดนาม จากนั้นสลับไปยังภาพรถถังของไทยในภารกิจฝึกซ้อมร่วม ย้อนกลับไปในยุคสงครามเย็น เอ็ม หกสิบ เป็นรถถังหลักที่สำคัญของกองทัพสหรัฐอเมริกา สร้างขึ้นกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คันมันอาจไม่เคยได้สู้กับโซเวียตโดยตรง แต่กลับกลายเป็นรถถังหลักให้กับมิตรประเทศทั่วโลก รวมถึงประเทศไทย กองทัพบกไทยได้รับรถถัง เอ็ม หกสิบ เอ หนึ่ง รุ่นแรกในช่วงสงครามเย็น เพื่อตอบสนองยุทธศาสตร์ต่อต้านคอมมิวนิสต์ในภูมิภาค ต่อมาจึงมีการจัดหา เอ็ม หกสิบ เอ สาม ซึ่งเป็นรุ่นที่พัฒนาขึ้นมีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ากว่า ทั้งสองรุ่นติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร แบบ เอ็ม หกสิบแปด แม้จะดูเล็กเมื่อเทียบกับรถถังสมัยใหม่ แต่ด้วยระบบเล็งที่ทันสมัยมันยังคงสร้างแรงกดดันได้ไม่น้อย ภาพจริง เอ็ม หกสิบ ของไทยกำลังยิงปืนใหญ่ในการฝึกซ้อมจริง ในปี สองพันยี่สิบหก รถถัง เอ็ม หกสิบ ถูกปลดระวางไปแล้วจากหลายประเทศ แต่ประเทศไทยยังคงใช้มันต่อไปไม่ใช่เพราะความหลังแต่เพราะมันยังคงทำงานได้ ปัจจุบันประเทศไทยมีรถถัง เอ็ม หกสิบ ใช้งานประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คันแบ่งเป็น เอ็ม หกสิบ เอ หนึ่ง Rise Passive ประมาณ ห้าสิบสาม คัน และ เอ็ม หกสิบ เอ สาม ที ที เอส ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คัน ความแตกต่างหลักอยู่ที่ระบบควบคุมการยิง เอ็ม หกสิบ เอ สาม มาพร้อมกล้องตรวจจับความร้อนเครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์และคอมพิวเตอร์คำนวณวิถีกระสุน ทำให้สามารถยิงกลางคืนยิงในหมอกหรือในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนได้ดีกว่ารุ่น เอ หนึ่ง แสดงกราฟิกเปรียบเทียบระบบควบคุมการยิงของรุ่น เอ หนึ่ง และ เอ สาม ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมากองทัพบกไทยมีการอัปเกรดระบบของ เอ็ม หกสิบ โดยร่วมมือกับบริษัทอิสราเอล เช่น Elbit System เพื่อพัฒนากล้องเล็งใหม่คอมพิวเตอร์ดิจิทัลและป้อมปืนควบคุมระยะไกล ถึงแม้จะไม่เทียบเท่ากับ วี ที สี่ จากจีนหรือ โอพลอต ที จากยูเครน แต่ เอ็ม หกสิบ ก็ไม่ได้ถูกใช้เป็นแนวหน้าแต่มันคือ ตัวเชื่อม และกำลังสนับสนุนที่แข็งแกร่ง แผนที่แสดงการวางกำลัง เอ็ม หกสิบ บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ในเหตุการณ์ตึงเครียดชายแดนช่วงปีที่ผ่านมา มีรายงานว่ากองทัพไทยนำ เอ็ม หกสิบ เข้าประจำการแนวหน้าใช้เป็นฐานยิงเคลื่อนที่ป้องกันแนวรบและสนับสนุนทหารราบ สิ่งสำคัญคือความเชี่ยวชาญของพลประจำรถทหารไทย พวกเขารู้จัก เอ็ม หกสิบ อย่างลึกซึ้งสามารถซ่อมแซมภาคสนามได้อย่างรวดเร็ว และใช้ในสภาพแวดล้อมทุรกันดารได้อย่างมีประสิทธิภาพ เสียงสัมภาษณ์ทหารสมมุติ เรายังมั่นใจใน เอ็ม หกสิบ เพราะมันทำงานได้จริง และเรารู้วิธีใช้มันดีที่สุด เครื่องยนต์ดีเซล วี สิบสอง Continental เอ วี ดี เอส หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ ของ เอ็ม หกสิบ ให้กำลังประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ แรงม้า ทำความเร็วสูงสุดราว สี่สิบแปด กิโลเมตร ชั่วโมง ไม่เร็วมากแต่ทนทานและง่ายต่อการซ่อมบำรุง แสดงชิ้นส่วนภายในของเครื่องยนต์ และการซ่อมโดยทหารไทย เกราะของตัวรถหนาถึง หนึ่งร้อยเก้า มิลลิเมตร ป้องกันได้ดีจากอาวุธเบาและกระสุนเจาะเกราะขนาดเล็กในบางคันมีการติดตั้งเกราะเสริม เช่นแผ่นเหล็กด้านข้างหรือเกราะแบบตาข่ายเพิ่มประสิทธิภาพในการรบในป่าเขา ภาพ เอ็ม หกสิบ ของไทยซ่อนตัวในพงไม้พร้อมพลางธรรมชาติ แต่แน่นอนว่า เอ็ม หกสิบ ก็มีข้อเสียมันไม่มีระบบป้องกันเชิงรุก เอ พี เอส รูปร่างสูงมองเห็นง่ายและอาจไม่สามารถต้านทานขีปนาวุธเจาะเกราะแบบสมัยใหม่ได้ แต่กองทัพไม่ได้ต้องการรถถังล้ำสมัยทุกคันเสมอไป บางครั้งสิ่งที่กองทัพต้องการคือ ม้าเหล็กที่วิ่งได้ทำงานได้เชื่อถือได้และยังพร้อมใช้งานเสมอ ในปี สองพันยี่สิบหก ประเทศไทยมีรถถังใหม่อย่าง วี ที สี่ และ โอ พลอต ที เข้ามาเสริมกำลังแนวหน้าแต่ทั้งสองแบบมีจำนวนจำกัด เอ็ม หกสิบ จึงกลายเป็นตัวประสานกำลังรบยังคงใช้ได้ในการป้องกันแนวหลัง รักษาความมั่นคงภายในประเทศและสนับสนุนภารกิจเฉพาะทาง ภาพรวมของกองพันรถถังผสม วี ที สี่ โอ พลอต ที และ เอ็ม หกสิบ กองทัพไทยมีแผนทยอยปลด เอ็ม หกสิบ ที่เก่าที่สุดออกจากประจำการโดยเฉพาะคันที่ไม่มีระบบกล้องเล็งหรือระบบตรวจจับความร้อน แต่การจะปลดทั้งหมดคงต้องใช้เวลา เพราะรถถังใหม่ราคาสูงถึงคันละ ห้าถึงสิบ ล้านดอลลาร์ ดังนั้นอีกหลายปีข้างหน้าเรายังจะเห็น เอ็ม หกสิบ วิ่งออกจากโรงเก็บปรากฏตัวในป่าเขาและประจำการแนวชายแดนต่อไป ภาพสรุป เอ็ม หกสิบ วิ่งช้าช้าเข้าสู่แสงอาทิตย์พระธงไทยโบกสะบัดช้าช้าเพลงประกอบเบาๆ นี่คือ Battle Beasts Thailand รถถังอาจแก่แต่ตำนานไม่มีวันตาย ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ไว้ด้านล่างว่าคุณคิดว่าเราควรอัปเกรด เอ็ม หกสิบ ต่อหรือปลดประจำการดี แล้วพบกันใหม่ รักษาความเฉียบคมรักษาพลังเหล็กไว้เสมอ หน้าจอปิดท้าย Battle Beasts Thailand กดติดตามเพื่อชมพลังทหารไทยต่อไป เพลงค่อยๆจาง ขีดขีดขีด ถ้าคุณต้องการคำบรรยาย ซับไตเติล ภาษาไทย .srt เสียงภาค เวอร์ชั่นสั้น สาม นาที บอกผมได้เลยครับ